สวัสดีครับพบกันอีกแล้ววันนี้ <laughs> มาที่จับปลากระตะมาที่จับปลาชิงช่างที่กระบี่วันเนี้ย เนี่ยว่าเข้ามาเลี้ยวหัวมาเข้าเกาะยาวบ้านเราแล้ว <laughs> เออเนี่ยที่ท่องที่เที่ยวที่เกาะยาวบ้านเรา เออมีที่เที่ยวสบายสบาย ชายหาดสวยงามธรรมชาติบรรยากาศดี เออ นี่จะเข้าบ้านเกาะยาวแล้วนี่ก็ตีห้ากว่าแล้วแค่ตีหกแล้ว <laughs> เออไปแต่มื้อเช้าเนี่ยเนี่ยที่ท่องที่เที่ยวของเกาะยาวบ้านเรามีชายหาดข้างหน้าโน่นที่เขาขาวๆสวยๆงามๆธรรมชาติบรรยากาศดี <laughs> เออจะมาท่องมาเที่ยวก็ขอเชิญขอชวนเลยนะครับที่เกาะยาวบ้านเรา เออไปจับปลากระตะหรือว่าไปจับปลาจิ้งช่างวันเนี้ย ได้มาเจ็ดสิบแปดสิบถ่าย นี่ก็จะเข้าบ้านแล้วนู่นเรือเพื่อนๆก็อยู่ วิ่งกันอยู่นู่น เออ วิ่งกันหลายลำ ไปกันแต่เมื่อเช้านี่จะเข้าหลบบ้านแล้ว เกาะยาวบ้านเราไปทำมาหากิน เนี่ยปลากระตะหรือว่าปลาชิงช่างของเรา ได้มา ไม่มากเท่าไหร่ เจ็ดสิบแปดสิบถ่าย <laughs> ได้แล้ว ชมทิวทัศน์ทะเลบ้านๆอันดามันของเราไปก่อน ธรรมชาติบรรยากาศดีสวยงามดี ด้านชายหาดข้างหน้าเนาะชายหาดโละจาก <laughs> มาทางนี้ก็ชายหาดโตโถยอ่าวบอเลแถวนี้ก็มีชายหาดสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยเกาะยาวบ้านเรา มาท่องมาเที่ยวก็มากินปลากระตะมากินปลาชิงช่างของเกาะยาวบ้านเราถ้ามาได้กินปลากระตะหรือว่ามาได้กินปลาชิงช่างแล้วมาไม่ถึงเกาะยาว <laughs> แกงก็ได้ยำก็ได้ ได้หลายอย่างกระตะปลาชิงช่างของเราอร่อย <laughs> เออถ้ามาแล้วถ้ามาได้กินปลากระตะที่เกาะยาวมาไม่ถึงเกาะยาว เออกินขนมจีนก็ได้แกงไส้ปลาแกงพุงปลาก็ใส่ไปได้อร่อย เออ ปลากระตะบ้านเราจะกินปูกินปลากินหอย กินกุ้งกินหมึกมีหมดเลยเกาะยาวบ้านเราไม่อดไม่อยาก อาจจะมาท่องมาเที่ยวก็ขอเชิญขอชวนมากินมาอยากได้ที่เกาะยาวบ้านเรา <laughs> เออเนี่ยชายหาดก็มีหลายชายหาดสวยๆงามๆทั้งนั้นโรงแรมบังกะโลเขามี มากมายอ่าจะมาท่องมาเที่ยวราคาแพงก็มีราคาถูกก็มี อ่าราคาถูกๆเรามามีเงินงบประมาณไม่มากก็เรามาพักได้เป็นเดือนที่เกาะยาวบ้านเราอาหารการกินไม่อดไม่อยาก อ่าก็ขอเชิญพี่เชิญน้องข้างนอกถ้าได้เห็นคลิปของผมแล้วก็ติดใจก็ขอเชิญขอชวนเลยนะครับ มาท่องมาเที่ยวมากินปลากระตะมากินปลาชิงช่างที่เกาะยาวก็ขอสวัสดีตอนนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มือใหม่หัดใหม่ <laughs> สนับสนุนด้วย สวัสดีนะครับ สมัยเกาะยาว